สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับพี่น้อง เจอตั้งแต่เช้ามืดเลยครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์ครับผมพี่น้อง เป็นวันเสาร์ ที่ 30แล้วครับ สิ้นเดือนแล้วครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งนก อีกตัวหนึ่ง นะครับที่ต่อได้วันที่28ต่อได้วันพ่อนะครับเนาะเป็นเฉลยของเจ้า เมืองชัย นะครับ ตัวที่สองครับมือนั้น ตัวที่สอง เฉลยเจ้าเมืองชัยนะครับเนาะโตผมยางไปแล้วที่นี่ เขาเหยียบอยู่ต้น อยู่ค้อนนะครับค้อนพะเนียดแต่ว่าต้นสิติดกับตุ่ม พอแต่เห็นผมแล้วโยนะครับโยแล้วที่นี่ก็ พะเนียดก็ตบเลย นะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งตัวตนกันครับ ว่าจะเป็นลักษณะจังใด ทำนกต่อหยุดเล่น2ตัว ครับผมนกตัวนี้2 ชั่วโมงกว่าเกือบ3 ชั่วโมงครับ ถ้าผมบ่เข้าไปนั่นก็คงสิบ่ได้ละมั้งครับ นะครับนกตัวนี้ ตัวใหญ่ครับผมนกตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ตามนเลยครับตามนตาหน่วยใหญ่ตามนเลยครับ มาเบิ่งตัวตนแล้วครับมื้อนั้นก็เบิ่งคร่าวๆลงจากต้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับลงจากต้นโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห้งครับ การเบิ่งนกไม้ของผม การวิเคราะห์นกไม้ของผม นะครับผมก็อาจจะไล่มาตั้งแต่หัว เหมือนเดิมครับผมพี่น้อง นกตัวนี้นะจะเป็นนกหนึ่งกุกครับผม เพราะว่ามื้อนั้น บ่ได้ยินเสียงขันโยนเลยครับพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงขันโยนเลย มันบินออกจากไอ้ต้นกระเดาครับผม ต้นกระเดาต้นนั้นน่ะ เป็นไอ้จานอันเอาไปเสียบเนาะครับไอ้นี่ผมก็เลยเอาไปใส่ต้น กอไผ่ครับผม เอาไปพาดไว้ครับบ่มีหม่องมันเป็นชานหักเนาะครับเนาะ มันเป็นชานหักผมก็เลยเอาสาวผมเนี่ย ไปพาดไว้กับกิ่งแล้วก็เฮ็ดให้พะเนียดเนี่ยขึ้นไป ขึ้นไปสูงกว่างาไผ่เนี่ยน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้นก การกระโดดการเข้าไปหาการเข้าไปตีเนี่ย ยากเนาะครับเนาะ ยากนะครับ ก็เลย นกมันก็เลย บ่โดดบ่ค่อย จะโดดเนาะครับเนาะบ่ค่อยจะโดดเพราะว่าถ้าเป็นชานเดียว หรือสิเป็นสองชานเนี่ยน่าสิโดดตั้งนานแล้วนะครับมื้อนั้น ครับตัวต้นนะครับที่หัวนะครับพี่น้องหัวนี่ หัวม่นครับผมหัวม่น หัวม่นอกใหญ่ครับผม แล้วก็มาปากครับปากนี่สิเป็นนกปาก เปาะอยู่เด้อครับสิเป็นนกขันเร็วอยู่พี่น้อง สิเป็นนกขันเร็วอยู่ครับ ประมาณนี้ สิเป็นนกขันเร็วอยู่เพราะว่าปากมันเล็กครับผม ปากน้อยๆครับผม ปาก เนาะ ปากน้อยๆครับ ปากน้อยๆเองครับผมพี่น้อง ข้างขาวครับผม สีนี่ เป็นสีนวลเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นนกแดงครับเป็นสีนวลครับผม นวลออกนวลออกนวล ออกนวลขาวเนาะครับเนาะออกนวลนวลขาวแต่ว่า ก็ขาวก็สิบ่ขาวหลายครับสีก็ประมาณออกสีออกนวลครับผมมีหน้าอกนวลอกใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าเวลาย่างค้อนเนี่ยเตี้ยต่ำเลยเด้ครับ เตี้ยต่ำเลย นกตัวนี้ บ่ค่อยดิ้นแน่นอนครับ สนับปีกม้นครับผมพี่น้องบ่แหลมครับสนับปีกม้น นะครับสนับปีกนี่ทีอยู่ครับ แต่คารมพี่น้อง คารมและเสียงเนี่ย ผมยังสงสัยอยู่นะครับ เป็นหยังนกมันคือมีสองเสียงได้ นะครับแต่ว่าขันโยนเนี่ย มื้อนั้นเนี่ยบ่ได้ยินเสียงขันโยนครับพี่น้องพอแต่นกผมเหียกขึ้นแก้เข่าตีเลย นะครับแก้เข่ารวมเลย นะครับเป็นนกเสียงเหียกเสียงกลางครับผม เหียกเสียงนี่ ไล่กันได้กับเจ้าเมืองชัยนะครับ เถียงแบบบ่สุดปากบ่สุดคำเลยครับผมเถียงอยู่บ่เซาเลยครับ เถียงอยู่บ่เซาจนเฮ็ดให้นกผมเนี่ยหยุดหลายรอบพี่น้อง เมืองชัยก็หยุดหลายรอบครับผมเพราะว่าปล่อยกอดกันเลยเนาะครับเนาะปล่อยอัดกันเลย แล้วที่นี่พี่น้อง เสียงคู่นี่เป็นเสียงน้อยครับผม เป็นเสียงน้อยเป็นคู่เสียงน้อยแต่ว่าเรียกเนี่ยเสียงกลาง คารมนี่ บ่มีหยังเลยครับพี่น้อง แต่ว่าคันเฮียกเสียงกลางแล้วที่นี่ก็คู่โอ้คู่นี่ คือยังอาจารย์แว่นแล้วว่าแหละครับ อาจารย์แว่นแล้วว่ามันบ่แม่นอ่างครับพี่น้องบวกคักๆมันคู่นี่ พี่น้องผมย่างมาหาอาจารย์แว่น2เที่ยถึง3เที่ยผมว่าอาจารย์แว่นนกอาจารย์แว่นบ่แม่นนกเจ้าคู่ตอนว่าผมเลยว่า นกผมมันเป็นนกติดอ่างมันสิคู่อ่างครับอันนี้มันเป็นนกเสียงน้อยแหมอาจารย์ผมย่างมาถามอาจารย์แว่น2รอบ3รอบครับ ว่านกอีหยังมาคู่คักคู่แน่แต่ผมว่า อัดเจ้าเมืองชัยจนอยู่ครับผม จนอยู่แบบ จนเศร้าเล่นนะครับพี่น้อง ก็ จังหวะที่มันโดดยากน้ำน่ะมันอยู่ก่อไผ่ครับผม อัดเอาอัดเอา แล้วนี่ ช่วงที่ผมย่างเข้าไป ก็คือว่ามันค่ำแล้วนะพี่น้อง5 โมงพอดีแล้วล่ะผมก็ ย่อมล่ะครับย่อมไล่ออกนะครับเนาะย่อมไล่ออก ย่อมไล่ออกแล้วที่นี่ก็ตกใจผมเลยวุโดดปั๊บ เลยนะครับ นี่ครับนกเนี่ย เป็นนกแบบ โตปุ่มนะครับเป็นนกโตใหญ่โตปุ่มบ่เป็นนก ท่อนบ่เป็นนกยาว2ท่อนนะครับโตก้อนเนี่ยที่ผมถ่ายลงให้พี่น้องตัวนั้นยังเป็นโตยาวเป็นนกตั้ง นะครับอันนี้เป็นนกปุ่มครับผมเป็นนกปุ่มครับ โน่นทางท้ายนะครับเนาะมองทางหางเนี่ย สีใหญ่นะครับเนาะ สีใหญ่แต่ว่าขัน เนี่ยครับพี่น้องเก็บหางดีครับ บัว ก็สวยอยู่ครับบัวคุ้มดี นะครับเนาะบัวคุ้มดีนะครับ ตัวตน แต่ว่าขัน ผมก็สงสัยอยู่ว่านกเอ๊ะมันคือมีสองเสียง นะครับคือมีสองเสียงเวลาเรียกเนี่ยเป็นนกเสียงกลาง เวลาคู่เนี่ยเป็นนกเสียงน้อย นะพี่น้องเวลาคู่เนี่ยเป็นนกเสียงน้อยนะครับ แต่ว่าขันโตใหญ่ครับผมนกสีนี่พี่น้องนกสีนี่ บ่เปรียวปานใดครับ นกสีนี่สิบ่เปรียวปานใดลักษณะแบบนี้ นะครับเนาะยืนค้อนนี่ หน้าอกเนี่ยไถไปน้ำนั่นเลยครับไถไปน้ำค้อนเลยครับหน้าอกอะ แข็งแบบ ซ้ำๆครับพี่น้องแข็งซ้ำๆ นะครับ แข็งซ้ำๆตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ล่องเบิ่งครับพี่น้องล่องผมจิ ก็ขึ้นกรงไว้อะครับมันได้2โตนะครับตัวหนึ่งก็ อยู่ในกรงใหญ่ครับผม แยกไว้ย่านมัน ตีกัน ลองเบิ่ง นะครับเพิ่งอาจารย์อันเรามาเอา พี่น้องผมกัน เป็นคนบ่มักนกเสียงน้อยพี่น้อง นี่แหละเสียงบ่ถืกใจแต่ว่าโตนี่สวยครับผม โตนี่สวยนะครับโตนี่สวยอยู่ สวดทรงนี่สวยอยู่พี่น้อง แต่ค่าล่มนะมื้อนั้นบ่มีค่าล่มแต่ว่ากันที นะครับนกนี่ที แล้วที่นี่ก็ นี่แหละครับว่าอุ้ยคู่นี่ น้ำไหลไฟใหม่เลยครับคู่ ถือว่าหรือมันเป็นเจ้าถิ่นก็บ่รู้ครับหรือเป็นเจ้า หรือเป็นหัวหน้าหม่องนั้นเพราะว่านกดอนนั้นเนี่ย มันหลายครับนกดอนนั้น4ตัว5ตัวเห็นมันออกมาตีกันแต่ว่าตัวนี้ไล่ตีเขา นะครับไล่ตีเขา เจิดออกมาบักถังก็หยุด ครับบักถังสิโดดมาโดดสิโดดบักถังเราเจอ เขาคู่ใส่ตัวนี้คู่ใส่ก็หยุดครับผม หยุดเลยนี่นกผมกันพักไปพักนึง มาเหียกขึ้นมันต่อไก่กันเนาะครับเนาะต่อแบบ มวนๆกันนะครับ เฮ็ดเล่นๆมวนๆกัน เพราะ นั่นซื่อนกมันต่อยากครับผมมื้อนั้นนกต่อยาก อากาศบ่ค่อยดีนำเทิงฝนก็มาเทิง นะครับ ฝนก็มาแน่ เทิงฝนก็มาเทิงแดดก็มาสักพักฝนสักพักแดด มันเฮ็ดให้นก อากาศบ่สม่ำเสมอมันเฮ็ดให้นกบ่ค่อยคึกครับมื้อนั้น นกบ่ค่อยคึกได้สะเลยผู้ละโตสองโต นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวสิเอาใส่กรงลองเบิ่งพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดตัวตนประมาณนี้ครับ นี่แหละครับตัวตน เฮ็ดให้นกต่อหยุด ผมตั้งว่านกนี่ตัวนี้ นกเฮ็ดให้นกต่อหยุดครับเฮ็ดให้นกต่อหยุดได้เป็นนก คู่เป็นนกคู่หนานะครับเป็นนกคู่หลายนะมันคู่คักโพด นะครับสักพักคู่สักพักคู่อัดจนว่านกต่อ เซาเล่นไปได้สองโตนี่ก็ ถือว่า ก็หายากนะครับหายากเลย บ่หนีเลยครับพี่น้องกอดบักเมืองชัยผมเนี่ย ประมาณชั่วโมงกว่าๆอาจารย์อันซองเบิ่งแล้วซองอีกบ่หนีครับ บ่หนีเลยบ่ทันโดนกับคู่บ่ทันโดนกับคู่ นะครับ แต่ข้างคามันเป็นชานเดียวหรือเป็นสองชานน่าสิโดด นานแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาหาอหยังมา แง่ๆให้มันขยับ เบิ่งสวดทรงนำกันครับพี่น้อง นะครับ แล้วผมสิแง่ให้เบิ่งสวดทรงนำกันครับพี่น้อง ขยับ เพราะว่า ฟังทั้งนี้สนับปีกบ่ค่อยนั่นปานใดครับฟังทั้งนี้สนับปีกบ่ค่อยแตกมันก็เลยเฮ็ดให้สนับปีกหนา นะครับเนาะเฮ็ดให้สนับปีกหนาเนี่ยครับพี่น้อง เบิ่งสนับปีกครับ พี่น้องผมเบิ่งครับ ฟังทั้งนั้น ขนมันร่วงหลายนะครับเนาะพี่น้อง ขนมันร่วงหลาย นี่ครับตัวตนประมาณนี้ครับพี่น้อง หางก็ ถือว่าบ่ได้เก็บเป็นเส้นเดียวครับเพราะว่าโน่น ตะโน่นใหญ่ครับผม ตะโน่นโค่นหางใหญ่ นะครับบัวใหญ่ ครับ มี ของดีอย่างบ่บุ นะครับเนาะแต่ว่านกท่งเตี้ยครับผมเตี้ยอกใหญ่ครับผม ว่านกอกใหญ่นี่ นะพี่น้องนะครับ นกอกใหญ่นี่ ตามที่ผมวิเคราะห์เนี่ยผมว่านกอกใหญ่นกแก่คู่นกคู่หนานกคู่หลาย นะครับมันแมนความจริงนะครับ นกคู่หนานกอกใหญ่ ครับ กินข้าวเปลือกแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ ขี่แบบลักษณะนี่กินข้าวเปลือกแล้วครับ บักลาดบัว <laughs> ลาดบัวหลวง นะครับเบิ้งสนับปีกครับพี่น้องสนับปีกนี่ นะครับสนับปีกม่นแล้วก็ทีหนาครับผมนะปีกทีคือว่าล่ะครับ นก น่าสิเลี้ยงง่ายครับนกตัวนี้ เดี๋ยวลองเบิ้งครับ ก็ถือว่าบ่ได้เลี้ยงทุกตัวครับผมก็ถือว่า นี่แหละครับคือความชอบ ก็คือว่าผมเป็นคนที่มัก มาวิเคราะห์นกใหม่ นะครับนกตัวนี้ต่อได้ถ้าเราได้ยินเสียง นะครับถ้าเรามาวิเคราะห์เบิ่ง แล้วก็มาช่ำเบิ่งนะครับ1 เดือน2 เดือน 3 เดือนนะครับ ต้องเห็นผลครับบ่เห็นผลก็ต้องรีดแลดนะครับ ไปเปลืองหัวหารว่านะครับพี่น้อง แต่ผมอยากให้เห็นสวดทรงแกบ่ค่อยนั่นนะครับ บ่ค่อยนั่นปานใดบ่ค่อยดิ้นปานใดนี่แหละ หมู่บ้านนี่ก็นอนเนี่ยครับนอนอยู่พื้นกรง นะครับนกนอนอยู่พื้นกรง สวยอยู่ครับ ตัวใหญ่ โอ้ ใจแห้งนกตัวนี้ใจครับผมบ่หนีเลยครับบ่ไปหากินเลย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็อยู่นั่นเลย นะครับ กอดอยู่นั่นเลยมันก็สิหวงต้นแหน่น้ำแหน่เนาะครับเนาะ ก็สิหวงต้นน้ำแหน่ก็สิ หวงถิ่นน้ำแหน่นะครับ บ่ไปหากินทางใดเลยกอดอยู่นั่นเลยครับ เบิ่งสวดทรงเบิ่งจังหวะที่เพิ่นไปนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่หนาตึ๊บครับผม หนาตึ๊บหนากว่าที่ผมทายไปโตเสียงใหญ่ครับโตเสียงใหญ่โตไม้นั่นครับผมพี่น้อง นะครับ คือกะ ปากเนี่ยโอ้ยน้อยๆครับพี่น้องปากน้อยๆครับขันเร็วแน่นอนครับลักษณะเนี่ย ขันเร็วแน่นอน นะครับ คือตัวนี้ได้หนึ่งได้หุ่นนะครับพี่น้องหนึ่งได้หุ่น สองได้ปาก นะครับสามได้ตา นะครับสี่ได้แข้ง แข้งในแบบนี้มันเป็นนกที่ แข้งซ้ำนะครับแข้งซ้ำอาจารย์เฉิดเราเคยเว้านกแข้งซ้ำ นะครับ แข้งซ้ำๆอาจสิดีนะครับอาจสิดีความหมายของผมก็คือว่ามันอันนี้มันเป็นนกไม้นะครับพี่น้องมันเป็นนกไม้เขาก็ยังบ่ทันได้ ผมก็เว้าเสมอล่ะครับว่านกไม้ นะครับนกไม้เฮาเลี้ยงนกไม้เฮาช่ำนกไม้นี่ มันสิ ดีได้ส่ำใด นะครับ คือหนึ่งอยากให้พี่น้องเบิ่งตัวตนชัดๆแหละครับว่าไปต่อได้มานะครับโอ้มันคือเข่ากอดกันคักแท้ เป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแท้นะครับเนาะส่วนมันสินั่นแล้วครั้งหาผมบ่ไปก็คือคงสิบ่โดด นะครับคงสิบ่โดดเกาะค้อน เกาะต้นค้อนอยู่นั่นแหละ นะครับ โอเคครับผมพี่น้องตัวตนเจ้า ทำให้นกต่อหยุดเล่นก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ประมาณนี้ มื้อนั้นเป็นคอนเทนต์เด้อพี่น้องครับผมอาจจะมีเสียงหัวเราะ เยาะเย้ยกันกับจานอันนะครับอันนั้นก็คือว่าเป็นคอนเทนต์นะครับเป็นความสนุก นะครับว่าจาใด นะครับที่ผม Jassada Sangdee เอ่ยไปแล้ว บ่เข้าหูพี่น้อง FC ทุกท่าน หรือสร้างความรำคาญให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมก็ต้องขอโทษ ขออภัยนะครับไว้ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อ ความสนุกนะครับเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลิน นะครับ เพื่อการพักผ่อนเพื่อการผ่อนคลาย นะครับบางที่เสียงหัวเราะอาจจะ หัวเราะแล้วที่นี่เฮ็ดให้พี่น้อง รำคาญนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคอนเทนต์กันครับสร้างคอนเทนต์ ความสนุกสนานกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับจานอันก็บ่ค่อยมีเวลาก็อยากให้ ไปต่อนกนำกันทุกอาทิตย์ล่ะครับถ้ามีเวลาถ้าผมบ่ได้เฮ็ดงานเนาะครับเนาะเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเพื่อผ่อนคลายเฮ็ดงานไปนำยิ้มไปนำเนาะครับพี่น้อง เพื่อความสนุกเนาะครับเนาะผมก็สิหาโอกาส นะครับร่วมทีมงานไป นะครับให้พี่น้องได้รับชม กัน แบบ ให้ได้มากที่สุดล่ะครับให้ได้สร้างเสียงหัวเราะให้ได้มากที่สุดล่ะพี่น้องนะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้เว้าหลายก็ย้ายห้างพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี้ ยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่นะครับเนาะกับหนึ่งผมมีเพจ นะครับเพจ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5อีกเพจนะครับเนาะเพจ Facebook นะพี่น้องเนาะก็สิ ฝากเขาไปติดตามน้ำแน่นะครับเนาะดูความเคลื่อนไหว นะครับดูความเคลื่อนไหวของเพจนะพี่น้องเนาะ ครับผมคลิปนี้ซ้ำนี่ผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม